สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันก่อนเกมศึกไทยลีกนะครับแล้วก็ต้องบอกครับว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วครับพ่อฮะแป๊บแป๊บเตะห้านัดนะพ่อเร็ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีหลายทีมที่สมบุกสมบันหน่อย
วันนี้เนี่ยนะครับก็พูดซะหน่อยแล้วกันนะพ่อท่าเรือกับชลบุรี
ก็เป็นความเสียวไส้ของโค้ชมากกว่า
อืม
นะครับ การท่าเรือถ้าไม่ชนะหรือเสมอมาเนี่ยเก้าอี้มันสั่นคลอนอยู่แล้วแหละชลบุรีก็เหมือนกันเพราะโค้ชโจก็มีปัญหา
อืม
มันยังไม่เคยชนะมาเลย
แบงค็อกครับเจอกับบุรีรัมย์เกมโคตรเดือดทั้งสองทีมฟอร์มโคตรดีแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าด้วยต้องเจอทีมใหญ่ทั้งคู่คือโปรแกรมมันล็อกทั้งสองทีมเลยว่าบิ๊กแมตช์เท่านั้นตอนนี้สามเกม
ระบบไม่เท่าไหร่เท่ากับตัวผู้เล่นที่จะลงไปทดแทน
อ่ะแล้วทีมขวัญใจประชาชนจะฟื้นไหมพ่อฮะ
อะไรเอ่ย
อ่า บีจีพ่อไปเยือนเชียงราย
โอ้ บี จี ก็ต้องยอมรับว่าเม็ดเงินเยอะลงทุนเยอะในส่วนของ บี จี แล้วก็อย่างอยากจะให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าต้องยอมรับว่าเห็นแล้วมันมันมันอยากจะเชียร์ทีมแบบเนี้ย
ฟันธงไทยลีกสัปดาห์นี้ใครสามแต้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันก่อนเกมศึกไทยลีกนะครับแล้วก็ต้องบอกครับว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วครับพ่อฮะแป๊บแป๊บเตะห้านัดนะพ่อเร็ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีหลายทีมที่สมบุกสมบันหน่อย
ครับ
พอไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League นะฮะอีลิสมาแล้วก็
ครับ
เอ เอฟ ซี ทู มา
คือรอดสองปิ๋วสอง
อ่ารอดปิ๋วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ทีมไหนที่มี
ครับ
squad ทีมที่มันเล็กจะเป็นปัญหาต่อการเล่นในระบบไทยลีกมาก
ครับ
เพราะมันจะมีลีกคัพ
อืม
มี เอฟ เอ คัพ
อืม
นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของฟุตบอลช้อปปี้คัพ
ครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของอีลีกที่มันเตะกันอยู่แล้วนะครับเอ
ครับ
เอฟ ซี ทู เนี่ยมันถ้ามัน squad ทีมมันเล็กๆปัญหาเยอะ
คือตอนนี้มันเห็นชัดเลยนะพ่อว่าคือเวลาไประดับเอเชียเนี่ยคุณเหมือนจะต้องมีไกลๆอีกสักทีมหนึ่ง
ใช่
นะฮะเพราะว่าหลายๆทีมเนี่ยอย่างอย่างต่างชาติแล้วกันนะพ่อฮะคือมันเปลี่ยนโฉมหน้าจากเล่นในลีกกับตัวที่เล่นในเอเชียเก้าคนพ่อ
ต่างชาตินี่ที่เห็นชัดๆก็มีที่ทีมทีมต่างประเทศอย่าง
ครับ
อย่างวีลีของเวียดนามเนี่ย
เวียดนาม
อย่างเงี้ยลงสนามสิบคน
ครับ
นะฮะอย่างโพชอนเงี้ย
ครับ
โพชอนนี่ถึงแม้จะเป็นดูคนเกาหลีนะฮะแต่สองทีมนะเป็นทีมเยาวชนขึ้นมา
อืม ครับ
ก็ไม่ให้เล่นเต็มทีมกับเล่นวันกับ บี จี
อ่า
นะฮะเซรังอก็มีการอาจจะมีหมุนเวียนบ้างแต่ไม่ได้เยอะ
ครับ
นะครับแต่ยะโฮนี่ก็เห็นชัด
ก็ทั้งทีมเหมือนกัน
แล้วก็เห็นทั้งทีมอีกก็บุรีรัมย์
ครับ
ก็สิบคนสิบเอ็ดคนกันทั้งทีม
คือพวกนี้เขาเตรียมตัวมา
เขาเตรียมตัวเพื่อจะเล่นแบบนี้ฉะนั้นนะทีม
ครับ
squad ทีมใหญ่ไม่โอเคอย่างทีมเล็กเนี่ยไปแล้วเหนื่อยก็ต้องบอกว่า บี จี ก็เหนื่อย
ครับ
ราชบุรีไม่ต้องถามเหนื่อยมาก
อืม
นะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่านะฮะที่ได้ไประดับเอเชียนะครับ
อืม คือจะไปบอกให้เขาแบบเหมือนสมมุติว่าถ้าทีมไทยเราอยากให้ผลงานดีมันจะใช้ทีมเท่าเดิมไม่ได้ไง
มันไม่มีเงิน
มันแพงมากแล้ว
มันโอ้โหจ้างมาสิบคนอย่างอย่างนำดินเนี่ยสิบคนของเวียดนามเนี่ยเห็นแล้วยังมีตัวอื่นอีกเนี่ยตีถ้าเดือนละล้านก็สิบล้านละ สิบคนก็สิบล้านแล้วใช่ป่ะ มูลค่ามันขนาดไหนแต่แต่แต่บุรีรัมย์นะตีซะสองล้านถัวเฉลี่ยสิบคนก็เท่าไหร่ยี่สิบล้าน
เอาห้าแสนพอพ่อ ครับ
นะฮะแต่บุรีรัมย์เขายังมีเม็ดเงินเข้ามาตลอดใช่ไหมนั่นก็ต้องดูว่ามันอย่างราชบุรีเงี้ยจะเอาเข้ามาก็ตายแล้ว
อืม พี่ฟุกก็บอกว่าบ๊ายบาย
เออมันไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวอย่าง
ครับ
ทีมเงินถุงเงินถังอย่าง บี ยู เงี้ย ยังยังไม่ไหวเลยแล้วบี
ครับ
จี ก็แย่เงี้ย
แต่ก็จะเห็นว่า บี ยู เนี่ยทำได้ระดับหนึ่งเลยนะพ่อ
ก็ระดับแต่ก็ไม่ลงตัวเยอะไงก็ระดับผู้เล่นระดับหนึ่งนะครับ
ครับ โหขนาดรวยขนาดนั้น
ขนาดรวยมาก
ครับ
รวยเป็นแสนล้านเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นทำฟุตบอลและคิดดีๆนะฮะ
คิดดีๆไม่ไม่ง่ายไม่ง่ายนะฮะแต่ทีมอย่างบุรีรัมย์ทำได้เพราะว่าเขามีเขาเสถียรในเรื่องของแฟนคลับเรื่องของของที่ระลึกเรื่องของมูลค่าการตลาดแต่ทีมที่ตามลงมามันยากอะมูลค่าการตลาดอย่าง
ครับ อืม อืม
บี จี เนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่ยังไม่เสถียรเพราะทีมมันยังไม่แน่มันความคงเส้นคงวามันไม่มี บี ยู ไม่ต้องไปถามเลยเล่ร่อนเตะสนามนู้นสนามนี้แฟนคลับมันจะน้อย
อืม นี่ยัง
ราชบุรีทั่วแน่ๆนะที่ที่ในถิ่น local ของตัวเองนะก็ยังขายของไม่ได้เท่าเท่าเดิม
ครับนี่ยังไม่นับนะว่าที่มันมีข่าวออกมาเพราะว่าเออเหมือนกับว่าเอานักเตะในเอเจนต์ตัวเองหลายคนกลายเป็นว่าจากดีมากกลายมาเป็นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีปัญหาตรงนี้อีกเยอะนะครับอ่ะแต่ตรงนั้นว่ากันไปเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เรามาดูไทยลีกดีกว่าพอฮะ
ใช่ครับ
สัปดาห์ที่ห้าครับดูทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันนิดนึงนะครับ
ครับ
โปรแกรมการแข่งขันครับอันนี้แคปหน้าจอแล้วไปดูตามนี้เลยนะครับขึ้นให้แล้วนะฮะก็ไล่เรียงทุกคู่ท่าเรือเดี๋ยวท่าเรือแข่งวันนี้ชลบุรีนะครับอันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงลึกมากเพราะเดี๋ยวมันแข่งแล้วนะครับส่วนบิ๊กแมตช์พ่อหูยสัปดาห์นี้บิ๊กแมตช์เยอะมากนะฮะอย่างเมืองทองกับราชบุรีก็น่าดูนะพ่อฮะอย่างแบงคอกกับบุรีรัมย์ก็น่าดู
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็เออเนี่ยก็เป็นบิ๊กแมตช์วันศุกร์เนี่ยแหละครับท่าเรือชลบุรี
ครับ
นะครับมีหลายทีมที่น่าสนใจมากๆนะครับตารางคะแนนหน่อยครับตารางคะแนนเนี่ยก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์เป็นทีมเดียวนะพ่อที่ชนะรวด
ครับ
นะครับสิบสองแต้ม นี่ลิเวอร์พูลหรือเปล่าเนี่ยพ่อลิเวอร์พูลหรือเปล่า
เออก็ชนะนาทีท้ายๆบ้างด้วยด้วยนะ
ครับครับอ่านาทีบาปเหมือนกัน
เออบางทีไม่ได้ไม่ได้ได้จุดโทษ
ครับ
ยิงสองศูนย์นะเหมือนลิเวอร์พูลเดะเลยเออ
ใช่ลิเวอร์พูลนี่ห้านัด
ทีมที่เป็นแชมป์เขาต้องมีแบบนี้นะ
ครับ
เออ
แต่ว่าต้องบอกเลยครับว่าโหน่าสนใจมากลัดลีสิบแต้มนะครับแบงคอกสิบแต้มแบงคอกเหมือนจะเรา
น่าสนใจ
ไม่เติมไม่เติมไม่เสริมไม่ดีเอ้าเหมือนเดิมดี
ก็วิเคราะห์ไปหลายครั้งแล้วคุณภาพของโค้ชแบนนี่ต้องยอมรับนะครับ
ครับนะฮะอ่ะเนี่ยเรามาดูคู่แรกเบาๆชิวๆนะพ่ออย่างวันนี้เนี่ยนะครับก็พูดซะหน่อยแล้วกันนะพ่อท่าเรือกับชลบุรี
นะ ก็เป็นความเสียวไส้ของโค้ชมากกว่า
อืม
นะครับการท่าเรือถ้าไม่ชนะหรือเสมอมาเนี่ยเก้าอี้มันสั่นคลอนอยู่แล้วแหละ
ครับ
หมดฟีฟ่าเดย์ก็คงจะต้องไปอ่ะ
ครับ
นะฮะฉะนั้นต้องหน้าเดียวคือต้องชนะชลบุรีก็เหมือนกันเพราะโค้ชโจก็มีปัญหามันยังไม่เคยชนะมาเลย
อืม อืม
มาเยือนการท่าเรือไม่ง่าย
ครับ
นะฮะโค้ชโจนี่ก็เก้าอี้สั่นเหมือนกันสองทีมนี้ผู้เล่นผมว่าผมไม่ได้วิเคราะห์ผู้เล่นนะแต่วิเคราะห์ผู้เล่นของการท่าเรือจะเป็นสงสัยนิดนึงว่ากาม่ามาบ่นว่ามีผู้เล่นต้องการเปลี่ยนตัวครึ่งเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับพอเล่นพักครึ่งแรกแล้วมันไม่ไม่มีแรง
อืม
ต้องขอเปลี่ยนตัวออกตอนนั้นก็ต้องไปคุยว่าให้คุณระบบซ้อมคุณคุณไม่รู้เลยนักบอลคนไหนฟิตหรือไม่ฟิต นะฮะอันนี้ต้องกาม่าคงต้องไปสืบตอนนี้เขาคงจะต้องรู้เรื่องแล้วว่าระบบที่เขาซ้อมมานักบอลเล่นไปครึ่งเดียวแล้วหมดแรงมันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งอาจจะท้องเสียไหมไม่สบายหรือเปล่าเป็นไข้หรือเปล่า
อืม
นะมีปัญหาทางบ้านไม่ได้นอนมาหรือเปล่าเนี่ยต้องไปสืบให้ให้ละเอียดแต่ไม่ใช่เล่นๆไปขอเปลี่ยนตัวโดยบอกเฮ้ยไม่มีแรงเงี้ยมันน่าสงสัยนะฮะอันนี้ก็ต้องดูปัจจัย
อืม อืม อืม
แต่ในชลบุรีก็ความลงตัวของเกม
อืม
นะฮะมากกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรการจัดตัวใช้ใช้ชานรงค์ไปเล่นตรงหน้าต่ำเนี่ยมันมันโอเคหรือเปล่าไปเป็น conduct ของทีมประสบการณ์มันยังได้หรือยังอะไรเงี้ยโค้ชโจก็ต้องศึกษาละเอียดว่าจะไปอยู่ด้านข้างจะเป็นประโยชน์มากกว่าแล้วเอาตัวอื่นเข้ามาไหม
แต่ก็มีเสียงเบาๆว่าต่างชาติไม่ได้เท่าที่คาดหวัง
นะ ก็อันนี้ก็เป็นมุมมองที่โค้ชโจต้องไปดูเราก็แค่ดูว่าวิเคราะห์วิจารณ์ว่าเฮ้ยไอความคุณภาพของการยืนแบบนี้มันพอสมควรหรือเปล่าแต่ถ้าปัญหาไปในทีมมันเป็นแบบไหนโค้ชโจต้องไปแก้แต่เรามองแล้วชานรงค์มันเล่นหน้าต่ำมันจะสมควรหรือเปล่าตัวอื่นมันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยมันก็เรานี่มุมมองที่เราไม่รู้ลึกไง
อืม ครับ อืมอืม อืมนะครับ
แต่ก็เหมือนเรามองท่าเรืออย่างเงี้ยว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับกามาก็ไม่รู้พ่อเขาบอกว่า
ถ้าตัวเองอยู่ในทีมไม่รู้ก็ต้องสงสัย ฟีฟ่าก็ต้องไปอาจจะสลับตัวไง
ครับ
อีกคนไปทีมชาติทีมชาติมาอยู่ที่นี่
<laughs> โอ้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปตามดูกันเองคู่นี้นะครับทุ่มหนึ่งนะฮะอ่ะเรามาดูคู่แตงขอพูดคู่บิ๊กแมตช์ก่อนนะพ่ออาจจะไม่ได้เรียงตาม
ได้ครับได้
sequence เท่าไหร่นะครับเพราะมันน่าสนใจจริงๆนั่นคือแบงค็อกครับเจอกับบุรีรัมย์เกมโคตรเดือดทั้งสองทีมฟอร์มโคตรดีแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าด้วยต้องเจอทีมใหญ่ทั้งคู่คือโปรแกรมมันล็อกทั้งสองทีมเลยว่าบิ๊กแมตช์เท่านั้นตอนนี้สามเกม
ได้ครับ ระบบไม่เท่าไหร่เท่ากับตัวผู้เล่นที่จะลงไปทดแทนในส่วนของแบงค็อกตัวมันจะน้อยกว่า
ครับ
บุรีรัมย์นี่มันเปลี่ยนยกทีมได้ไง
อืม
ข้างสนามนี่มันมองใครก็ลงได้
ครับ
แต่ True Bangkok นี่มันต้องมีขีดจำกัดมันจะมีแกนประมาณ
อืม
หกเจ็ด ตัวแล้วที่เหลืออีกสี่ตัวมาเปลี่ยน
ครับ
แต่ของบุรีรัมย์มันยกทีมได้มันความสดความมันทุกอย่างมันสมบูรณ์กว่า
อ่า
นะไม่ว่าจะเป็นธีรทรพิธีวัฒน์นะครับใครก็แล้วแต่มันเยอะแยะนะฮะที่เขาสามารถที่รัตนากร
ครับ
พรรษามันเล่นได้หมดไง
ครับ
ที่ไม่ให้ลงมานัดและใน เอ เอฟ ซี อีลีก
ครับ
แต่ของ True นี่มันโอ้โหมันมันล้ามาจากการเดินทางไปเล่นแล้วเดินทางกลับมาด้วยเพราะไปเยือนเซลังงอกลับมาพักมันจะความพอเพียงของการพักมันจะไหวขนาดไหนยังไง
อืม แต่พี่แบนก็มีมีเปลี่ยนนะพ่อก็ประมาณที่พ่อบอกอะสี่ห้าคนแค่นั้นนะฮะแต่เขาไม่สามารถทำได้เหมือนบุรีรัมย์โดยยกแผง
ครับ ใช่ครับเขาต้องเปลี่ยนสี่ห้าคนประมาณ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ฮะมันก็จะอาจอาจจะต่างกันเรื่องความล้า
ต่างต่าง ความสดต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
นะต่างกันแน่นอน
ครับแต่ถ้าดูในรายละเอียดของแบงค็อกเนี่ยพ่อฮะจากเกมที่เขาผ่านมาเนี่ยนะครับทั้งหมดสี่เกมเนี่ยเขาก็มีเพลี่ยงพล้ำไปแค่เกมเดียวแล้วไม่ได้แพ้ด้วยก็เป็นแค่การเสมอเท่านั้นนะครับแต่ว่าเกมอื่นๆที่พวกเขาลงสนามไปเขาก็ดูแล้วจะทำได้ดีนะพ่อและนักเตะของเขาเนี่ยเขามีตัวทีเด็ดตัวความหวังอยู่ในแนวรุกอยู่แล้วพ่อ
ครับ ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนที่การเจอทีมมามันก็เวลาวิเคราะห์มันก็ธรรมชาติของการเจอทีมต่างๆแตกต่างแต่เจอบุรีรัมย์ก็เหมือนกับดาร์บี้แมตช์นะครับหนึ่งเจอสองอย่างเงี้ยมันเป็นมันแตกต่างกันเยอะ
ครับ เขาเล่นเหนียวอยู่แล้ว
ไม่ว่าคุณจะเล่นดีมายังไงสี่นัดแรกมันเจอบุรีรัมย์ห้านัดแรกหกนัดแรกเจ็ดนัดแรกเล่นดียังไงเจอบุรีรัมย์ก็ต้องต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดต้องจัดทีมให้ละเอียด
อืม
เพราะว่าทีมไม่เหมือนกันนะเพราะว่าทีมระดับบุรีรัมย์คือมันทีมระดับเกจิอาจารย์
ครับ
ใครเจอก็ต้องหนาวไส้ทุกทีมจะเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่โค้ชแบน
ครับ ครับ
เล่นรับลึกไหมคุมโซนไหมหรือ press เลยไหมอะไร
อืม
แต่สไตล์โค้ชแบนมันก็ก็เคยเห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เน้นความแน่นอนนะไม่รีบไม่เร่งช้าๆชัวร์ไม่เสียบอลง่ายอะไรความเสี่ยงไม่มีนะครับ
ครับ อ่ะ นักเตะที่น่าจับตามองที่ผมดูแล้วน่าจะเป็นคีย์สำคัญในเกมนี้ก็ไล่เรียงชื่อให้นะครับ เผื่อหลายๆท่านดูแล้วเออมีคนนี้ด้วย
ครับ
คู่เซนเตอร์แบ็กเขาดีพ่อเอเวอร์ตันกับไมอาร์ผมว่าตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วแหละ
ก็มาลงตัวจะดูว่าจะเอาบิสโซลี่อยู่หรือเปล่า
นี่แหละคำตอบอยู่นัดนี้
ใช่ครับบิสโซลี่แล้วไอ้ชูชูทั้งหลายเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ
สองพี่น้องจะเอาเขาอยู่ไหม ยังมีเขาสิทธิ์อีก
โอ้โห
เผลอๆเปลี่ยนมาตอนนี้ก็เอาสุพนัทอยู่หรือเปล่าที่ละทรลงมาอีกโอ้ยเกาหัว
ครับ โอ้โห แต่เคาซิสนี่ต้องยอมรับจริงๆว่าแหม่เสียใครก็ได้อย่าเสียเคาซิสมันเหมือนมันเข้าใจทีมอะพ่อ
ก็ ครับก็อยู่ที่ทีมฮะว่าแต่ระบบเป็นยังไงครับ
ครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันดาวซันโวบิโซลี่จะเอาอยู่ไหมและบิโซลี่จะกระทุ้งกี่ประตู
ใช่อันนี้ก็เป็น ใช่ครับ
นะครับ คู่นี้ก็จะประมาณนี้
กลางต่อกลางชนกันน่ะน่าสนใจแต่เพราะว่ากลางบุรีรัมย์จะดีกว่ากลางทรู เหนือกว่าถึงแม้จะมาเยือนก็ตาม
อืม
นะครับ
อืม นะครับ อ่ะ เดี๋ยววัดความคมด้วยนะครับว่าหนังเหนียวหรือมีดคมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะฮะ อ่ะมาดูกันที่อีกคู่หนึ่งผมว่าน่าสนใจมากนะ แล้วแฟนคลับก็น่าจะน่าน่าติดตามคู่นี้นะครับ เมืองทองเจอกับราชบุรีครับพ่อ
เมืองทองก็เป๋มาคราวที่แล้วไประยองโดนระยองก็ซวกมา
ครับ
กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยถือบอกฟอร์มกำลังดีกำลังดีไปเจอระยองก็โดนมาฮะ
แหม ครับ
พอมาเล่นในบ้านปั๊บเนี่ยมาเจอราชบุรีราชบุรีเนี่ยกลัวจะเป๋ต่อเนื่องก็คือว่าไปเล่นเล่นบอลเอเชียมาแล้วกลับมาเนี่ยบางทีทรงมันเสีย
ครับ
พอทรงเสียถ้าเป๋ต่อเนื่องมันจะเป๋ยาวนะ
อืม
มันมันเคยเหตุการณ์อย่างนี้มาเจอทีมระดับกลางๆแล้วไปเล่นต่างประเทศมาเนี่ย
ครับ
ระดับไอ้บอลลีกแบบนี้แล้วไปเล่นมาพอทรงเสียปั๊บกลับมามันจะมีปัญหาความมั่นใจของนักเตะราชบุรีจะมีปัญหาเนี่ยระบบทีมผมว่าก็โอเคแต่ความมั่นใจจะหายไปแต่เมืองทองเนี่ยคุณจะฟื้นกลับมาจากโดนระยองกระซวกมากลับมาเล่นในบ้านเป็นแบบไหนอย่างไรอันนี้น่าสนใจน่าติดตาม
อืม อืม
นะครับ
นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ต้องลองดูนะ เมืองทองครับคณะคำยกเคลวิน เอ่อ เมลวินนะครับ มีทางด้านของดูรานนะครับ คือนักเตะของเขานี่ก็มีประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ
มีแนวรับซอนคอฟโอ้แต่ซอนคอฟคราวที่แล้วเสียรังวัดไปเจอโดนหลอกหลังหักไปเลยนะครับก็เสียท่านะ
อืม
แล้วก็โดนทำประตูไปได้
ครับ
นะครับ เจอเสกสรรอ่ะเสกสรรเสกสรรล็อกมาปุ๊บซอนคอฟล้มไปแบบเสียราคาเลย
อืม
โอ้โหนะครับ แต่ราชบุรีอย่างที่พ่อบอกจริงๆนะครับ ว่าตัวจริงๆแล้วดีนะ แล้วก็ทำเกมตรงกลางเนี่ยได้ค่อนข้างดีในหลายเกมที่ผมดูมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันน่าจะมีผลแหละ กลางสัปดาห์เป๋เยอะ
ก็ก็มีก็ดูกันต่อไปอะเพราะว่าทีมแบบนี้มันจะส่วนใหญ่ก็ถ้าเป๋แล้วมันอาจจะมีเป๋ต่อเนื่องระวังให้ดีระวังให้ดี
ครับนะครับ
นะครับ
ไปต่อครับเรามากันที่ลำพูนกับโคราชนครราชสีมา อันนี้ก็จะเตะกันในวันเสาร์เนาะคู่แรกนะครับ
ก็ ก็ใกล้เคียงกันนะลำพูนก็ แห้งชามน้ำชามอ่ะ
ครับ
คือมันไม่แน่มันไม่แน่นอนว่าเล่นในบ้านจะจะขนาดไหนนอกบ้านบางทีนอกบ้านก็ไปชนะได้
อืม
ในบ้านบางทีว่าจะชนะแล้วก็ทีมระดับลำพูนนครราชสีมาเป็นทีมเกรดเดียวกันไง
อืม
นครราชสีมาก็กะโค่นลำพูนในบ้านลำพูนก็กะว่าน็อกนครราชสีมาเก็บสามแต้ม
อื
นะฮะตุนไว้ก่อนนะฮะในการนับคะแนนนับอันดับนะฮะเพราะว่าทีมระดับเดียวกันถ้าไม่น็อกไม่ได้นะมันก็จะเป็นปัญหา
ครับ
นะฮะก็ต้องอันนี้พูดบอกตรงแห้งชามน้ำชามโอกาสเสมอสูงนะคุณเนี่ย
ครับ ครับแต่ว่าไปจับตาดูผมจะตามดูนี่พ่อออสมัน
นะฮะ
ดูที่มันจะคลาสดีต่อเนื่องเลยหรือเปล่าไอ้ที่ยิงยิงดีดนะพ่อดีดเข้า
อ๋อก็ต้องติดตามดู อ๋อเลี้ยงเข้าตัดแล้วยิงดีก็ต้องดูก็ต้องดู
อ่า อยากดูตัวนี้เพราะว่าผมว่าน่าจะมีมูลค่าในในเวลาต่อไปหลังจากนี้ถ้ายังเก่งขนาดนี้ต่อไปนะ
ครับ ครับ
อ่านะครับ ขณะที่โคราชเนี่ยบอลฟิตนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู
ครับใช่ก็เน้นฟิตอยู่แล้วนะฮะโค้ชละก็บอกตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วว่าทีมเขาศักยภาพของนักบอลอาจจะต่ำแต่เรื่องของความฟิตเป็นอันดับหนึ่ง
นะฮะ ครับ ครับ
ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ อุทัยสุโขทัยครับพ่อฮะ
อันนี้ก้นร้อนนะอุโทไทย
ครับ
โค้ชจิโน่นี่ถ้าในบ้านคราวนี้ถ้าแพ้สุโขทัยผมว่าไปตั้งแต่นัดนี้
ผมไม่ถึงฟีฟ่าเดย์
ไม่น่าถึงเพราะว่าอุทัยนี่คือสุโขทัยเป็นทีมเกรดเดียวกันแล้วฟอร์มก็ต้องยอมรับว่าเยือนก็ไม่ดี
ครับ
ฉะนั้นถ้าอุทัยโค่นไม่ได้นี่มันน่าจะไปแล้วแหละ มันไม่น่าอยู่เลยอ่ะ คือถ้าเป็นผมผมก็ไปอ่ะคือทีมไม่ใช่สุโขทัยไม่ดีนะ
ครับ
สุโขทัยก็ดีเพียงแต่สุโขทัยออกมาเยือนนะอุทัยมันมีคุณภาพดีกว่าในเกมเยือน
ครับ
ในเกมบ้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีมเหนือกว่าสุโขทัยทีมเยือนก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าคุณยังน็อกสุโขทัยเกรดระดับเดียวกันไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องไปอ่ะเพราะถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวคุณคุณก็จะทีมก็จะไปกันหมด
อืม ครับ อืม
อันนี้นี่บอกเลยตัดสินจีโน่กับคราวนี้ผมว่า
อืม โอ้โหย
ทีมผมว่าในความคิดผมนะถ้าผมเป็นประธานสโมสรผมว่าเฮ้ยนัดนี้คุณไม่ชนะคุณก็ต้องไป
ครับ
นะฮะ
อืม
แต่ไม่ได้เป็นประธานอะไรสักอย่างตอนนี้เป็นประธานมูลนิธิอย่างเดียวทำการกุศลอย่างเดียว
<laughs> อ่ะนะครับ อุทัยเนี่ยต้องระวังอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ระวังสุโขทัยนะพ่อ
ครับ
ระวังโกมิสพ่อ ทีมตัวเองเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
โกมิสจัดให้
อ๋อ
บีจี เขาจัดมา
อ๋ออ๋อโกมิเออใช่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 อ่า
<laughs> คือโกมิสเนี่ยลูดิเกอร์เมืองไทยนะพ่อโอ้โหแกชอบมอบคอนเทนต์ให้กับแฟนบอล
เออใช่ใช่ แกคงเป็นเศรษฐีแถมอยู่เรื่อย
แถมชอบรถแรกแจกแถมนะครับพ่อ
เออแกแถมให้แถมอยู่เรื่อย
แต่ว่าก็แกอาจจะดีขึ้นแล้วเกมนี้อ่ะให้กำลังใจกันหน่อย
เออก็ก็ ก็ก็ก็คือถ้าโกมิไม่ดีก็ถ้าถ้าโกข้างสนามก็คงต้องไปอ่ะไปพร้อมกัน
<laughs> แต่ว่าเบนจามินจะช่วยได้ไหมอ่ะว่ากันไป
แต่น่าสนใจว่าจะ
มันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ว่าคุณจะทำให้จีโน่อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อก็อยู่ที่เบนจามินนี่แหละ
ครับ
นะครับนะ
หลายนัดนะครับ แบกไม่ไหวตอนนี้หลังหักนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วก็สุโขทัยก็มีนั่นแหละครับบาโจ้ นะครับ
บักโจนี่ก็ยังจับพลัดจับผลูความหวังได้นะเป็นทีมความหวังของสุโขทัยจริงๆนึกอะไรไม่ออกบอกบักโจ้
ครับ ครับ ครับนะครับ
นะครับ
พีทีประจวบกับการครับ
ทีมแข็งแกร่งมากพีทีประจวบเล่นในบ้านนะ
ครับ
ถึงมีสองแต้มแต่ก็แข็งแกร่งเล่นในบ้านนี่ใครมาก็ลำบากชนะยาก
อืม
โค้ชเตี้ยรู้วิธีการในการเล่นในบ้านอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยรู้ไหมที่นี่ที่ไหนก็รู้อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรู้เปล่าที่นี่ที่ไหน
เออ
ต้องมีสโลแกนแก
นะฮะ ของแกไปสามอ่าวแต่อย่าสามหาวนะแกเวลาใครบอกมา โค้ชเตี้ยบอกอย่าสามหาวนะ
<laughs> อันนี้แกทำบอลใช่ไหมพ่อ
ถ้าทำบอล
<laughs> เหมือนแกแบบ
เจอพลังการ พลังการไปเยือนก็ไม่ดีทั้งนัดนะ
คือเอาจริงๆนะพ่อเป็นกำลังใจให้กับพลังการเพราะดูคุณหมอจะเครียดมาก
ก็โลกของความเป็นจริงกับโลกของความฝันมันต่างกัน
ๆครับ
นะฝันได้แต่ความเป็นจริงมาเจอมันมันแตกต่างกันเยอะ
ครับ
ต้องคุณหมอก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะท่านท่านก็รู้อยู่แล้วนะ
เขารู้อยู่แล้วแต่พอเจอจริงๆมัน
มันมันไม่เหมือนกับโลกของความฝัน
ฟีลลิ่งมันไม่เหมือนกับที่เขาคิด
มันมันไม่เหมือนกับความฝันนะฝันได้ว่าจะชนะตัดตัวแบบนี้ซื้อตัวแบบนี้มันฝันได้แต่ลงเล่นมันไม่มันมันไม่ใช่ไงมันมีปัจจัยเยอะก็อย่างที่บอก
ผมเขา บางทีเข้าใจคนทำธุรกิจลงตังสมมติลงไปยี่สิบล้านแต่มันได้กลับมาไม่ถึงอะพ่อมันท้อแท้
ตอนนี้ถือว่าขาดทุนแต่รอรอกำไรคราวหน้าไง
แต่ใจเย็น
อ่าแต่รอแต่ตรอก็ได้ต้องปรึกษานักลงทุนดีๆ
ๆครับ
ถ้ามีนักปรึกษาไม่ดีมี consult ไม่ดีก็ไปกันใหญ่
ไปเอาเอเจนต์ไหนมาไม่รู้อะพ่อ
<laughs> คุณก็ต้องไอเย่นหรือเปล่าไม่รู้หรือระบบหรืออะไรก็ต้องไปดูกันต้องศึกษาให้ละเอียดนะต้องหา
ครับ
consult ดีๆนะแต่เมืองกาญจน์คุณภาพของนักเตะโอเค
ครับ ครับ
อย่างที่บอกกับทาวเส้นก็แบกหน่อย
ครับ
นะฮะเล่นเกมเยือนก็ทั้งเกมเยือนเกมเหย้าตอนนี้แบกหมดอะ
แล้วมาเจอเกมนี้ซึ่งเป็นทีมที่ขึ้นชื่อว่าเคี่ยวมากๆในในบ้านตัวเอง
เคี่ยวในบ้าน ใช่ต้องเคี่ยวคือถ้าไปเจออย่างอื่นที่ไม่เคี่ยวในบ้านตัวเองยังพอไหวแต่พีทีประจวบมันเคี่ยวจริงก็เห็นกี่ฤดูกาลนะโค้ช
ครับ
สะสมทำนี่สุดยอดในความเล่นในบ้านนะต้องยอมรับแพ้ยากอะแพ้ยาก
อืม ครับ
นะครับนั้นเป็นอะไรที่โค้ชโอ่งก็โค้ชโอ่งก็เคยอยู่พีทีประจวบอยู่แล้วไง
ครับ
ก็รู้ของในในศักยภาพอยู่แล้วนะครับ
ครับอันนี้เป็นเกมที่แบบผมว่าน่าจับตาอีกหนึ่งนัดมากๆเพราะว่ามันแต้มไม่ค่อยมีทั้งคู่อ่ะ
ใช่
มันยังไม่ชนะอ่ะพ่อ
ใช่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 ไม่ชนะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ตัดกันตรงนี้เหมือนกัน
เออไอ้เก้าอี้ไม่ร้อนหรอกพีทีอ่ะแต่พลังการโค้ชโอ่งเก้าอี้จะร้อนนะ
อืม
สองสามนัดฟีฟ่าเดย์ระวังให้ดีถ้าไม่ชนะเสมอหมดนี่ไปเหมือนกันนะ เพราะรอไม่ไหวแล้วไง
อืม คุณหมอก็ไม่ไหว
มันคือไม่ไม่ผมไม่รู้จากคุณหมอคุณหมอนี่ไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวว่า
อ่า
ถ้าไม่ชนะเลยมันมันเหตุผลมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไง
อ่าตามหลักการเลย
นะมันมันเป็น ตามหลักการมันอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง
อืมเพราะว่าเสริมโหด
ใช่เพราะเขาเขาในความคิดว่าเสริมเสริมโหดแบบนี้แตงโมว่าแล้วก็เม็ดเงินมันลงไปเยอะพอไม่ได้ตามที่คาดหวังมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ
ครับ อืมนะครับ
อันนี้เป็นหลักเป็นหลักของฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อ่ะแล้วทีมขวัญใจประชาชนจะฟื้นไหมพ่อฮะ
อะไรเอ่ย
อ่าบีจีพ่อไปเยือนเชียงราย
โอ้บีจีก็ต้องยอมรับว่า เชียงรายพูดถึงเชียงรายก็โค้ชก็ต้องยอมรับว่าได้โค้ชศักยภาพเพิ่มเติมก็คือโค้ชฮั่นที่เขามาอบรม B license ไง
ครับ
ก็มีองค์ความรู้เป็นประธานสโมสรด้วยเรียนความรู้ด้วยก็มาช่วยทำให้ทีมมันเขาเรียกว่าทีมของเขาเนี่ยมันอยู่ภายใต้โค้ชฮั่นอยู่แล้ว
ครับ
นะเขาเขาก็บอกแล้วเขาออเดอร์เขาคุมจังหวะเขาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
ก็เขาไปเรียนอ่ะ
แต่ถือว่าดีแต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดแบบไม่ได้ถึงจะทีมเป็นแชมป์นะแต่เล่นแล้วในบ้านก็มีความดุดันสนุก
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ได้แบบจะ อยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าฟุตบอลดูแล้วเบื่อหน่ายก็ไม่ใช่ตอนแรกๆอาจจะมีบ้างแต่พอปรับจังหวะได้ก็ทีมน่ากลัวเล่นในบ้านมีความดุดันแล้วก็รู้วิธีการในเล่นในบ้าน
อืม แต่เขารู้จักตัวผู้เล่นเขาดีจริงๆนะพ่อฮะไอคนนี้เล่นอย่างนี้ไอคนนี้เล่นเขาใช้ตามจ็อบเลย
ใช่ใช่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง ใช่ ใช้ตามจ็อบใช่ถูกต้อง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 นะฮะ
ฮะ พอมาเล่นแบบนี้ก็เลยทำให้กลายเป็นทีมที่สปิริตดีมาก
ใช่ก็สิงสิงอะไรใช่สปิริตดีแล้วก็ใช้ตาม
ครับ
job อีกทีมนึงใช้ตามโอกาสไม่ได้ตาม job
ผมว่า
บีจีก็ใช้ตามโอกาสไม่ได้จามจ็อบ
ครับ
จ็อบบางคนเล่นหน้าต่ำก็ไปเล่นปีกซะ
อ๋อ
คนเล่นปีกก็ไปเล่นแบ็คเขาเล่นตามตามโอกาสไม่ได้ตามจ็อบ
อุ๊ย คือพูดไปมันมันเห็นภาพจริงๆนะ
มันเห็นภาพสองฝั่งไงอีกฝั่งอีก
เราไม่โกหกกัน
อีกฝั่งนึงมันใช้ตามโอกาสอีกฝั่งตามจ็อบ
ครับ
เออมันก็แปลกนะมาเจอกันได้แต่นี้ใครจะใช้ตามจ็อบกับโอกาสไหนจะดีกว่ากันนะ
ครับ อ่า เราบอลกระแสพ่อ
อ่า อ่าบอลกระแส
ครับ
บอลแล้วบอลกระแสไม่เท่าไหร่บอลเสียมด้วย
<laughs>
<laughs> บอลเสียมมีเยอะไงแต่เราพอดีมันเต็มไปความเป็นจริงพอดี
ครับ
บีจีก็ต้องมาดูว่าจะเปลี่ยนใครลงแบบไหนอย่างไรนะครับในการออกไปเยือนสิงห์เชียงรายนะครับ
ครับ ผมว่าแฟนบอลไทยอ่ะเชียร์ที่เอาใจช่วยแล้วกัน ที่ไม่ใช่ทีมตัวเองนะ เอาใจช่วยเนี่ยมีสองทีมหลักๆเลยตอนนี้คือ บี จี กับพลังการ
ใช่ใช่ก็คือหนึ่งเม็ดเงินเยอะลงทุนเยอะในส่วนของ บี จี แล้วก็อย่างอยากจะให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าต้องยอมรับว่าเห็นแล้วมันมันมันอยากจะเชียร์ทีมแบบเนี้ย
<laughs> อืม
คือลงทุนแล้วก็ลงแรงแล้วก็ ทุกอย่างสรรพกำลังเพียงแต่ว่าทีมมันไม่ประสบความสำเร็จมันเกิดปัญหาอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นภายในของเขาแต่แต่ภายนอกคนเชียร์เยอะจริงๆนะครับ
ครับนะฮะอ่ะไปต่อระยองกับอยุธยาเพาะ
ทีมเกรดเดียวกันเลยนะครับเกรดเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ระยองเล่นในบ้านเหนียวแน่นนะอยุธยาก็ไม่ใช่ว่าเล่นนอกบ้านไม่ดีนะบางทีก็น็อกเข้ามาได้เหมือนกันนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวดูก่อนอยุธยามีโคเก้เออไคเก้เอ้ยไคเก้ดีพ่อ
อ่าต้อง อืมก็ไม่ได้ตาม
มีไคเก้เวโรจน์อาชนานันท์ป้อมบุภา
เวโรจน์ก็ดูได้ไฮไลท์นะฮะเดี๋ยววันหลังขออนุญาตไปดูสนามแท้ๆสักหน่อยแต่พอดีผมไม่ได้รับมอบหมายไงเดี๋ยวผมต้องไปดูทีสามเสาร์อาทิตย์ตลอดไง
อ่า อ่า อ้าวตอนแรกพ่อบอกจะมาทีหนึ่งแล้ว
ก็มัน ทีหนึ่งไม่ได้มอบหมายไงแต่นั้นมันก็เลยต้องมาดูที่เพราะตอนนี้ทีสามแข่งหมดละ
อ่า อ๋อ
ก็ต้องไปดูทุกที่ทั้งประเทศอะนะเหนือใต้ออกตกก็ต้องไปดู
อ๋อ อ๋อแล้วก็มามาอิสลามีอิสลามีตัวนี้ดีคือคือจริงๆแล้วอยุธยาอย่าประมาทนะครับบอกเลยนะฮะเออก็เริ่มจะโอเคแล้วแต่มันผสมกันแต่ว่าระยองเนี่ยแหมขวัญใจรวมทีม
อิสราเมีย อืม ใช่ก็แต่ไม่แต่จริงแล้วโค้ชโบ้ทำทีมดีนะ
เหมือนกัน ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเขาศักยภาพเขาเล่นในบ้านเขาดีเขาดีดีทีเดียวแหละนะ
ครับ
มีไว้ใจได้ไว้ใจได้
ครับอ่ะนี่ก็คือประมาณนี้แต่ถ้าถามพ่ออีกสักรอบหนึ่งว่า ฟันธงไทยลีกสัปดาห์นี้ใครสามแต้ม
ไล่มาทีละคู่เลยครับ
อ่ะนะฮะก็คือจะถามพ่อว่าอ่ะ
ไล่มาเลยครับ
อ่ะเนี่ยลองมาดูเนี่ยครับอ่ะคู่แรกก่อนเลย
การท่าเรือชนผมว่าการท่าเรือ
ชนะ
น็อกชนนะ
อ่าอันนี้แตงก็รู้สึกแบบเดียวกับพ่อ
อ่าน็อกชนนะ ส่วนลำพูนนครราชสีมาผมว่าเสมอกัน
โอ้อันนี้ก็เห็นด้วยกับพ่อเหมือนกัน
โอกาสเสมอกันสูง อุทัยสุโขทัยผมว่าเผลอๆอุทัยจะตกงานแล้วคราวนี้โค้ชจะเปลี่ยนนะจีนสุโขทัยอาจจะมาน็อกได้โค้ชโดนัทอาจจะมาน็อกหนึ่งศูนย์กลับบ้านได้
โอ้ยตายอันนี้ผมไม่รู้นะฮะพีทีกับพลังการพ่อ
นะครับ คู่นี้นี่พีทีเก่งในเก่งในบ้านนะเก่งแล้วก็โค้ชสะสมรู้ว่าวิธีการเอาตัวรอดเจอน้องใหม่เป็นแบบไหนอย่างไรพลังการเหนื่อยอะนะครับพลังการเหนื่อยพลังการเหนื่อย
ครับ ครับ โอ้คู่นี้แหมอีกคนนึงก็อาเตี้ยอีกคนนึงก็คุณหมอนะครับ
พี่โอ่งครับพี่โอ่งคุณหมอก็เป็นประธานนะครับอ่านี่ก็ต้องผมว่า
พี่โอ ฮะ
อ่าพีทีประจวบในบ้านแข็งแกร่งนะครับ
อ่ะนะครับพ่อก็คิดว่าพีทีประจวบนะฮะ
นะครับ แข็งแกร่งนะครับ
เชียงราย บีจี
คู่นี้นี่เชียงรายเล่นในบ้านก็น่ากลัวนะยกระดับการเล่นเรื่อยๆนะครับทีมที่
อืม
put the right man on the right job นะครับกับทีมที่ คิดในมุมมองว่า จัดตัวอาจจะลักลั่นกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบไหนก็มาดูกัน นะแต่ถ้าพี่เจลงผมว่าพี่เจเชื่อได้นะแต่ถ้าพี่เจไม่ลงมันเหนื่อย
อืม อืม โอ้ต้องลงแล้วพ่อช่วงนี้
เขายังเจ็บอยู่เขาเขาพอเล่นในเอเอฟซี
อ๋อยังมีนิดนึงใช่ไหมฮะ
ทู ก็ ลงนาทีที่ห้าสิบหกก็ยังมีปัญหาอยู่อาจจะได้ลงครึ่งหลังแต่ยังไงลงพี่เจก็มาเปลี่ยนเกมได้
นิดนิด อ่า อ่า ครับ
นะครับยังมีก็ยังถ้าพี่เจลงยังมีแฮนดิแคปแต่ที่พี่เจไม่ลงนี่ผมว่าลำบาก
แต่แตงว่าน่าจะเสมอคู่นี้
นะลำบากพอสมควรแต่ระยองอยุธยาผมว่าระยองเล่นในบ้านดีนะ
ครับ ครับ
ถึงแม้อยุธยาจะดูฟอร์มดีแต่ระยองพอนานๆไปผมว่าทีมระยองที่มีประสบการณ์ในไทยลีกแล้วก็เจอกับทีมในระดับที่ขึ้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ยผมว่าระยองน่าจะน็อกได้
ครับ แต่ผมก็คิดเหมือนพ่อครับฟอร์มแรงมากระยอง
อ่า ใช่ครับ
เมืองทองลาดลีครับ
คู่นี้น่าเสมอผมว่าน่าจะออกราชบุรีไม่น่าจะ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าฟื้นใช่เพราะว่ามันสภาพร่างกายที่กลับมา
บูขนาดนั้น ครับ
ผมว่าในส่วนของราชบุรีน่าจะเมืองทองเมืองทองก็ต้องพยายามยันเก็บแต้มไว้ก่อน
ครับ
ถ้าแพ้น็อกไปครั้งที่สองนี่เดี๋ยวโค้ชพี่จะมึนจะมึน
พี่อ้นก็แย่ ครับ
นะจะมึน
<laughs> ผมก็คิดเหมือนพ่อคู่นี้เสมอ
นะฮะ ครับ
นะครับแบงค็อกบุรีรัมย์
ผมเล่นคู่คู่นี้นี่ผมว่าน่าโอกาสเสมอก็สูงนะเพราะโค้ชแบนคง
ครับ
safety first อะนะ safety first นะฮะ
อืม ดึงที่สุด
ใช่เล่นเล่นช้ารอจังหวะคอย timing เก็บบอลจังหวะผิดพลาดแล้วค่อยโต้โต้ได้ก็เอาไม่ได้กลับมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าคิดว่าจะขึ้นไปแลกไปบี้นะ
แมตช์หน้า
ผมว่าโค้ชแบนไม่ทำนะ
ต้องเจอยะโฮด้วยพ่อแมตช์หน้า
เอ่ออันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงแท็กติกในเกมที่เขาเจอบุรีรัมย์มันมันต้องเล่นแบบ
ครับ เอาเกมนี้ก่อน
ผมผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้ในความคิดแต่ถ้าเขาเป็นเซอร์ไพรส์มา
อ่า
press สูงเลย
โอ้โห
บี้อัดนี่ผมขอซูฮกนะ ผมขอซูฮกโค้ชแบนแต่ถ้าเป็นผมนี่คือคุมโค้ชถึงแม้จะเล่นในบ้าน
<laughs>
เพราะโดยเฉพาะไปเล่น เอฟ ซี ทู มาเนี่ยต้องรอจังหวะแล้วก็โต้กลับได้ก็เอาไม่ได้กลับมาใหม่
ครับ ไอแผ่นนั้น
แล้วครึ่งหลังก็ค่อยขยับเกม
ครับ
ให้มีความอัตราการเร่งมากขึ้นแต่ครึ่งแรกนี่ต้องต้องรอดูเวลาแล้วก็ใช้ข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้มาโจมตีแต่ถ้าไปถ้าโค้ชแบนใช้ลักษณะของ
ครับ ครับ
press สูงกลางดันหลังเติมเนี่ยหลังอัดไปอย่างเงี้ยนะฮะเปิดท้ายว่างปั๊บเขาเตะมาบิวซลี่สอดมาเนี่ยผมจะซูฮก
ครับ ครับ ครับ
ว่าโค้ชแบนกล้าได้กล้าเสีย
โอ้โหพ่อคือแตงต้องบอกเลยว่าตำราหน้านั้นแตงว่าพี่แบนฉีกทิ้งไปแล้วว่ะ
มันมันมีเห็นพี่แบนเล่นหลายครั้งแล้วซูฮกอยากให้เล่นแบบไหนก็ซูฮกพี่แบน
ครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
นะครับ
ถ้าหากว่าชื่นชอบ อย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวและช่วงท้าย ใครอยากได้บ้านมีบ้านนะพ่อฮะ
เออ
บ้านดีทำเลทองอยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังนะครับ
ซื้อหน่อยของแตงโมเอง
ใช่ของผมเองนะฮะ
นะครับปล่อยเองปล่อยปล่อยนะครับอันนี้มาทำเป็นสตูแล้วตอนนั้นตอนนี้ยังใช้หนี้อยู่
ครับนะ ไม่มีสตูไม่มีสตูก็เลยต้องมาทำใหม่
ต้องมันไทยใช้หนี้ไงยังไงแล้วบ้านดีมาก
ครับ
นะครับบ้านดีมาก
นะครับ ราคาไม่ต้องกลัวทักมาเลย
มาต่อกันได้ต่อกันได้อยากขายอะเอาง่ายๆนะครับผมว่าไม่คืออยากขายสักที
ครับ <laughs> เออ
ผมจะไม่ต้องช่วยเยอะไง
<laughs> อ่ะวันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ